จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในช่วงที่ผ่านมาได้ส่งผลกระทบต่อชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชนเป็นอย่างมากซึ่งจังหวัดนครราชสีมาเองนะคะก็ได้รับผลกระทบเช่นกันโดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจการค้าส่งผลให้ระยะเวลากว่า 2 ปีเศรษฐกิจทั้งประเทศและภายในจังหวัดนครราชสีมาเกิดความเสียหายผู้ประกอบการบางรายค่ะต้องปิดกิจการลงหรือไม่ก็ต้องเปลี่ยนอาชีพเพื่อความอยู่รอดในช่วงของวิกฤตโควิด -19 และจากปัญหาดังกล่าวนะคะทางรัฐบาลนั้นได้มีการออกมาตรการหลายอย่างเพื่อที่จะมาช่วยเหลือเยียวยาประชาชนผ่านโครงการต่างๆค่ะอาทิการเพิ่มวงเงินของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโครงการเราชนะโครงการคนละครึ่งโครงการเราไม่ทิ้งกันซึ่งจากมาตรการดังกล่าวที่กล่าวมาข้างต้นนะคะก็สามารถที่จะช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบได้เป็นอย่างดีเพราะเงินเยียวยาที่ได้มานั้นนะคะประชาชนบางส่วนนำเงินดังกล่าวไปเป็นทุนในการประกอบอาชีพใหม่หลังอาชีพเดิมนั้นไม่สามารถทำได้เพราะมาตรการป้องกันโควิด -19 โดยทางด้านนางสิริพันธ์อริจันทร์อายุ 62 ปีค่ะได้บอกว่าเมื่อก่อนนั้นนะคะได้ประกอบอาชีพเป็นหมอนวดแผนโบราณซึ่งกิจการกำลังไปได้ดีเลยทีเดียวนะคะแต่พอมาเจอกับปัญหาโควิด -19 ค่ะทำให้ต้องเลิกอาชีพหมอนวดแผนโบราณจากนั้นนะคะก็นำเงินที่ได้ค่ะจากมาตรการเยียวยาของรัฐบาลนำมาเป็นทุนในการเปิดร้านขายของชำและขายน้ำดื่มโดยหวังว่าสักวันหนึ่งจะกลับไปประกอบอาชีพหมอนวดแผนโบราณเหมือนเดิม
ลำบากเปิดนวดไม่ได้
อืม
จ้ะ แล้วก็ไอ้มันไม่มีรายได้เนาะ ใช่มันก็ต้องกินต้องค่าเช่าค่าอะไรพวกเนี้ย
อืม
จ้ะองค์การเราไม่ทิ้งกันองค์การเราชนะใช่ไหมเราชนะแล้วก็ไอ้
ครับ
มาตรา40ใช่
อืม
ก็เอามาขายน้ำ
อืม
ขายน้ำซื้อของมาขาย นิดหน่อย
อืมคือเราต้องเปลี่ยนอาชีพไปเลยใช่ไหมฮะตอนนี้
ๆใช่
อืม
ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะโรคโควิด -19 ได้ถูกประกาศให้เป็นโรคประจำถิ่นทำให้ทางรัฐบาลได้มีประกาศคลายล็อกมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เพื่อที่จะเร่งฟื้นฟูและกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศให้กลับมาเป็นปกติ จังหวัดนครราชสีมาก็ได้มีการจัดกิจกรรมเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งภาครัฐและเอกชนหลากหลายกิจกรรมด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นงานเทศกาลอาหารย่างงานย่าโมและงานกิจกรรมประเพณีสงกรานต์ส่งผลทำให้สถานการณ์เศรษฐกิจของจังหวัดนครราชสีมากำลังฟื้นตัวและไปในแนวทางที่ดีค่ะ
ช่วงนี้พูดถึงว่ามันก็ดีขึ้นนะระดับหนึ่งแต่ยังไม่
อืม ยังไม่ดีสุด
ดีเท่าที่ควรครับผม
อืมยังไม่ได้กลับมาเป็นปกติ100% ใช่ไหม
มันค่อยๆปรับ ครับผม
อย่างไรก็ตามค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีการประกาศให้โรคโควิด -19 เป็นโรคประจำถิ่นแล้วก็ตามนะคะ แต่ก็ยังพบว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 นั้นก็ยังคงมีอยู่ โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยง 608 และในเด็กเล็ก ซึ่งถ้าหากไม่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 นะคะ ก็จะทำให้อาการของโรคนั้นมีความรุนแรงจนทำให้เสียชีวิตได้ค่ะทำให้ทางรัฐบาลนะคะ ได้เร่งประชาสัมพันธ์รณรงค์ให้ประชาชนค่ะได้เข้ารับการฉีดวัคซีน เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดในวงกว้าง จนส่งผลกระทบเหมือนในช่วงที่ผ่านมา โดยทางโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา ก็ได้มีการรณรงค์ให้ประชาชนในจังหวัดนครราชสีมา ได้เข้ามารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 สำหรับประชาชนทั่วไป กลุ่มเสี่ยง 608 และเด็กเล็กนะคะ โดยใช้ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซ่านครราชสีมา เป็นจุดบริการ โดยจะเปิดให้บริการทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะ ถึงแม้โรคโควิด -19 จะถูกประกาศให้เป็นโรคประจำถิ่นแล้วนะคะ แต่ความรุนแรงของโรคก็ยังคงมีอยู่ค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยง 608 แล้วก็กลุ่มเด็กเล็กนะคะ อยากให้ทุกคนค่ะได้มารับวัคซีนกัน เพราะการเป็นโควิด -19 นั้น จะทำให้เราเสียโอกาสในหลาย ๆ เรื่องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษา การดำรงชีวิต แล้วก็การค้าการขายของพ่อแม่พี่น้องประชาชนด้วยนะคะ จึงอยากจะรณรงค์เชิญชวนให้มารับวัคซีนโควิด -19 กันด้วยค่ะ